ก็ไม่คิดจะทำให้เราได้หากันเจอ แต่ทำไมต้องรอเดี๋ยวฉันจะสร้างให้เธอ เอ้ยถ้าเธอยังไม่ชอบต้องชน เอ้ยถ้าฉันยังไม่ใช่ต้องลองนี่ไม่ได้เล่นก็ด้วยกลไม่ได้ไปก็ด้วยมนต์แต่ลูก จงหยุดอยู่ตรงนั้นจำตรงในคิดของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันทีนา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 มูเต
มีคนมารอดูแบบว่าศิลปินทุกๆ line up เยอะมากขนาดนี้นะคะ ก็วันนี้เนี่ยพวกเราก็เตรียมเพลงสนุกๆมามาพร้อมอะไรอ่ะ <laughs> มาพร้อมเพื่อที่จะเจอกับทุกคนโดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้
เพลงต่อไปเราเราถือว่าเป็นการ บอกทุกคนผ่านเสียงเพลงนะคะว่าทุกคนน่ารักเกินต้านมากค่ะ
Let's go มืออีกข้างหนึ่งว่างไหมคะชูมือขึ้นมาหน่อยได้ไหมจ๊ะ ชูมือขึ้นมาเลย Let's go หัวใจขึ้นมา หลงเธออีกแล้วทุกทีที่หันมา เห็นเธอเมื่อไร หัวใจก็เริ่มอ่อนแอ ยิ้มมาอย่างนี้ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยืนกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่เอา เวลาที่ฉันไม่ค่าจะให้ใคร ที่ให้กันไปก็คิดว่าเธอ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยทุกที ไม่ได้ก็ไม่เอา ไม่ต้องกลัวจะช้าไม่ให้คำร่ำลาบทสนทนาที่เธอเอ่ยมา น่าฟังกว่าใคร อยู่คุยกันคืนนี้ข้ามผ่านยามนิทรา ตั้งตอนค่ำคืนนี้เรากับงานวิวาห์บทสนทนาไม่รู้เวลาฉันฟังแต่เธอ
ขอบคุณค่ะ
เพราะเหมือนเปิดแผ่น
เฮ้ย
คนนี้
ค่ะก็ถ้าใครชอบนะคะก็สามารถเหมือนพี่พิมาเลยสามารถเข้าไปฟังได้บน ทุกๆ Music Streaming นะคะ แล้วก็ดู YouTube ได้บน YouTube Lit Entertainment
ดู เอ็ม วี ได้บน YouTube นี่เหรอดู YouTube ได้บน YouTube
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เป็นมุกเป็นมุก
หนึ่งสองสาม
เป็น
ดู เอ็ม วี ได้บน หนึ่งสองสาม
ดู เอ็ม วี ได้บน YouTube Lit Entertainment นะคะ แล้วก็มี Challenge น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เป็นแบบว่าเวอร์ชัน Speed World ก็มีท่าเต้นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ ติด แฮชแท็กสนทนา Challenge ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากของพี่ๆวงแบมด้วย
ใช่เพิ่งปล่อยมาเลยล่าสุดของเปา
ค่ะ ก็ชื่อเพลงว่า Amaze นั่นเองนะคะ ก็ไปฟังได้บน YouTube Lit Entertainment เช่นเดียวกันรวมถึงของพี่มังด้วยที่ปล่อย
เจฟก็ซีโอ๊ตเอา
ถูกต้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณอาร์ตี้แล้วก็คุณมาเบลตามมาติดๆนะคะ
ไหนไหนพูดถึงคุณคุณพี่
พูดอะไร ให้พูดอะไรหนู
ใกล้ยังคะพี่ใกล้ยังคะใกล้ยังคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ละหนึ่ง
สองอุ้ย
วันนี้วันที่สองแล้วอุ้ยอีกนิดเดียว อีกประมาณ
อีก
สามสี่วัน
ก็จะปล่อยแล้ว
ถูกต้อง
เฮ้ย เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้เห็นแบบรูปพงรูปภาพไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แบบว่าต้องมีสปง spoil ก่อนไงอยากให้ทุกคนรอติดตามเอ้ยเหมือนเป็นเพลงเราสองคนแล้วไม่พูดอะไรเลย
โอเคก็ก็ฝากด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่า Heartstopper ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ฝากทุกคนรอติดตาม เอ็ม วี ด้วยนะคะ ปล่อย
เร็วๆ
อีกไม่นานนี้ค่ะ เพราะว่าค่ายยังไม่ให้แจ้งว่าโดนดุมาพูดหลายงานแล้ว spoil หลายงานแล้ว ก็นะคะ เดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวจะมาร้องแล้วก็มาโชว์เต้นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ฝากโซโล่เพลงของพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ฝากค่าย Lit Entertainment ด้วยนะคะ
โอเค เรา
เฮ้ยเราพูดเยอะแล้วแหละ
เราขายของมาพอสมควรแล้ว
ครับ
เดี๋ยวคนดูเบื่อ
เราร้องเพลงใหม่มาเยอะแล้ว เรามาร้องเพลงเก่าบ้างดีกว่า
ร้องเพลงเก่าที่เราคุ้นเคย
ถูกต้อง เพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายอย่างที่เราเพิ่งพูดไปนะคะ ของพวกเราพิกซี่นั่นเองเวลาผ่านไปไวมาก
ใช่
ก็เป็นช่วงที่ให้ทุกคนแบบว่าสนุกสนานไปกับพวกเราเป็นเฮือกสุดท้ายให้พวกเราพิกซี่ได้ไหมคะ
ส่งท้ายกันนะคะ
ไม่ยอมกลับ เคยยืนอยู่เฉยๆน้ำตาออก ไหลมา มีคำถามที่ฉันได้ผ่านมา เธอคิดจะ มาบ้าง ที่ฉันมี ความคิดถึงเหมือนกันบ้างหรือเปล่า Alright, ใช้มือมา ดูหนังเรื่องเดิม ที่เราสองคนเคยดูด้วยหัวใจ หารักเธอได้สักที โอ้ ทำไมรู้สึก ดี ทั้งที่เธอไม่เคยมีใจ ad-lib ให้ผมหนึ่งที ทั้งทั้งที่ดูเป็นไป ไม่ได้ มา festival บ่อยๆนะครับคุณจะร้องเพลงเก่งขึ้นแค่วันนี้ได้สบสายตาแค่พูดคุยกันไม่กี่คำต่อให้เฝ้าระวังที่ฉันนั้น ด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝัน ที่ฉันต้อง อาจจะฝืนหัวใจ ไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้หาใจ จะไว้ใจ สักที ยังไหวหรือเปล่าไหมครับ การเราพอได้ขึ้นมาเจอกันบนนี้แล้ว มันมีคุณค่ามากจริงๆนะครับตลอดการเดินทางของผมนี่ ผมมีความสุขทุกครั้งเลยกับการที่ได้เดินทางไปเจอพวกคุณในที่ต่างๆรวมไปถึงวันนี้ด้วยขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ผมได้เจอพวกคุณในวันนี้ขอบคุณมากที่เดินทางมาเจอกันนะครับ กี่คำถามที่มันยังคาในใจ เธอรู้ไหมมันทรมานแค่ไหนเพราะคำตอบอยู่ในทุกนาที ฉันก็เคียงข้างเธอ รักฉันนั้น ฉันไม่เคยจะเลิกแม้ผ่านไปนานทุกความสวยงามมีค่ามากมาย เธอ ช่วงเวลาเหล่า มัน
ท่อนนี้อยากเห็นพลังของเพื่อนๆมอนสเตอร์ ช่วยกันตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงให้กับเรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านมา ให้กับคนที่เหี้ยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา บอกกันไปเลยว่าวันนี้ไม่มีมึงกูมี
วิ่งกันทุนมันพอพันกว่าจะได้มาในแต่ละวัน ถึงใครว่าจนถึงใครว่าโง่แต่จะเป็นยังไงก็เพื่อของฉัน ครั้งแม่บอกครั้งก็พ่อฝากอยากให้ลูกชายเป็นใหญ่เป็นโต ใจสู้ก็โต วิ่งออกจากโซน ใครว่าจนถึงใครว่าโง่ แม่บอกครั้งหนึ่งก็พอ
ตอนนี้ อ่าอ่ามามามา แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ ไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในนั้นฉันนั้นแอบซ่อนน้ำตาแสร้งทำเป็นยินดีทั้งที่หัวใจข้างในมันชา แกล้งยิ้มออกมา บอกเธอว่าไม่เป็นอะไร แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ แอบมองเธอยิ้มให้ชายคนนั้นช้ำก็ต้องเก็บไว้ สิ่งเดียวที่นั้นเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมช้ำใจข้างในแทนเธอความจริงมันอาจจะไปทำร้ายเธอ ได้เป็นแค่เพื่อนเธอฉันจะ เก็บข้อความในใจ ขอแค่ได้อยู่ภายในชีวิตเธอ มันเป็นได้เท่านั้น เพราะกลัวหากวันหนึ่งเธอหายไปฉันยอมช้ำใจข้างในแทนเธอ บ่ มีหยังดอก อีแม่ มา ขอเสียงปรบมือกับตัวเองดังๆ ลูกสบายดี
สี่ทุ่มห้าทุ่มจะตีมึงอย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเวอร์ปังปังปังมึงยังตีกันอีกเหรอคิดหน่อยเถอะพ่อหนุ่มอย่าเสลอจะไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเออมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเออเออเลิกมัวเมากำเดียวกับเพื่อนเออแล้วมึงจะเสียใจกันกับเธอเป็นเพื่อนเกลอไอ้วันคนแข่งกูเคยแล้วมึงเคยทำกูเคยแล้ว ว่ามึงก็เคยแล้วไอ้เรื่องเลวๆมึงเลยยังกูทำมาก่อน กูทำมาก่อนกูเคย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 ทำมาก่อนกูลำบากมาก่อนไอ้สัส ตัวเองให้เดือดร้อนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอน พ่อแม่
ด้วยแดงมันเป็นนักสู้มันกูด้วยมือและตีน เป็นแค่นักที่ แพ้แต่ว่าเธอนั้นเกินกู ไอ้ที่โจฉันน่าสะใจคนร่างกายอะไรถึงยังก็แดงแต่ไม่นานมันตายด้วยหัวงามร้อนแรง หัวใจไม่ต้องฝืนไม่ต้องทางใครสุขแค่นี้ก็พอมาใจ เก็บตัวเล็ก ที่กำลังทางในโลกที่กว้างใหญ่
ลองดูนะครับ เหนื่อยแต่ไม่ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอใจมาแลกกับใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีกเพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปเธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่มาถึง ปลายทาง ทำถูก เมื่อเธอ ขอบคุณที่สุดเลยครับ หลังจากนี้นะครับขอแนะนำสัก สามเพลงอ่ะ ที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน
Messing with my mind like a river. These feelings, maybe they're just artificial. It's more than
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลา ว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลา